คือวัดภูข้าว เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านในจ้ะ นี่วัดภูข้าว ศาลาพุทธมิตร นี่จ้ะ เออ นี่ หางนกยูงจ้ะ จุดนี้ก็จะเป็นหางนกยูง พระพุทธรูปอะไรก็ไม่รู้ ชื่อ ไหน นี่ไง สาธุ มาอาจารย์ ตั้งหมอ อาจารย์ตั้งหมอ อันนี้คืออาจารย์ตั้งหมอ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆไหนนกยูง
เห็นนกยูงด้วย ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูอันนี้อะไร ไปดูสิ นี่เป็นบ่อน้ำด้วย เดินหน้านะอย่ากดนะ นี่มาดู มากราบตรงตรงจุดนี้
นี่นกยู
เออเดี๋ยวค่อยไปดู
ง
เรากราบพระก่อน
อ๋อย่าจะกลับคนเดียวเหรอ
เออ กราบทีละคนตัว
เห็นไหม ยูนิคไม่กลับนะ ทำไม่เป็น ไป เดินน้อยปะ ไปดูนกยูงกัน ยาน้อย
นี่จ้ะ เป็นศาลา อันนี้เป็นวิหารนะคะ ตรงจุดนั้นเป็นธรรมจักร นี่เราจะให้ดูช็อตเด็ดจ้ะ ตรงจุดนี้เป็นวิหารจ้ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นธรรมจักรนะคะ ลื่นพื้นตรงนี้มันลื่นจ้ะ อันนี้เขาเรียกธรรมจักร ตรงจุดนี้นะจ๊ะ ค่อยๆเดินดู เป็นสถานที่ ร่มรื่นจ้ะ เดี๋ยวเราช็อตเด็ดเราจะไปดูนกยุงจ้ะ นกยุงจ้ะ นั่นนกยุงเขาอยู่ข้างบนจ้ะ โน่น
จุกี้จุกี้อารุสุกิ
อ่ะ
จุกี้จุกี้อารุสุกิ
เป็นยังไงจ๊ะ เป็นคู่จ้ะ จูจีกันอยู่ด้านบน เป็นหอระฆังค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นหอระฆังหอกองนะคะ อยู่ด้านบนตรงจุดนี้จ้ะ มีนกนกยุง สองตัวจ้ะ หอระฆัง เอ่อ เราจะเดินไปได้ด้านล่างจ้ะ ด้านล่างก็จะมี
ตรงนี้เราเคยมาหนูหนู
ใช่ อืม
ยูนิคเจอกวาง
อืม
จำได้ว่าเราเคยเจอกวาง
อืม
เอา
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านนี้จ้ะ มาจ้า ตามมาค่ะ ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวจะลื่น นู่น นู่น นกอยู่ตรงจุดนู้นจ้ะ วันนี้คงไม่ตกอีกฝน เห็ดอะไร
อุ๊บ เอ้ย
อันนี้ไม่ลื่นหรอก ไม่ลื่น นู่น นก นกอยู่ตรงจุดนู้น นู่นนู่นเยอะแยะเลยนก เดี๋ยวค่อยไปดู มามาดูตรงจุดนี้ก่อน มา ซับกัน วัดภูข้าว
วัดภูคาว
ภูข้าว
คออาวคาว
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนกเดี๋ยวดูนก
แอบดูกัน
นู่นนก นะ ดูนกจ้ะ
นกทำไมเหยียบหัวพระ
นกไม่รู้จักความ
นกนกเหยียบหัวโยม
นกไม่รู้จักความ
ไม่ใช่นกเหยียบหัวโยม
อืม
เฉยเลย ย่าย่าระวัง กลัวกลัวไม่กลัวนกยูงมันตอมเราเหรอ
ไม่ นู่นสามตัวกำลังจะมา อืม
โอ้โหกินอะไรคะ คุณพี่คุณพี่ทำไมเขา
นู่นกระรอกก็มีวันนี้พามาเที่ยว
เอานกยูงไม่กลัวเราด้วย
สัตว์สาราสิงนะจ๊ะ
นกยูงไม่กลัวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูชัดๆจ้ะ
เฮ้ยกระรอก กระรอก
นี่นกยุง
ยายยูนิคเจอกระรอก
เออกระรอกเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูอย่าไปพูดแรงเดี๋ยวเขาจะไป
ขอเดินไปดูก่อนได้ไหม
นี่ จ้าเอ๋
เอาเอาเอาใกล้อีกใกล้อีก
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เอาทำไมย่าใกล้จังเลย
ดูใกล้ๆจ้า
มุมใกล้มันก็ไม่ก๋ลัว
จ้าเอ ทำอะไรคะทำไมเธอไปเหยียบหัวพระ <laughs> ไปแล้ว
ไม่มันเหยียบหัวโยม
อืม
ย่าอีกสองตัวอยู่ตรงนี้
มาเดี๋ยวย่าจะขอพระสิมวลี นี่ มานั่งขอพระสิมวลี นี่
ชาติลิติ สิวสีเมตตา นะชาติ
ไหน ไหนอ่านตรงนี้เหรอเอาย่าอ่านไม่ได้
ลิติ โฮมมะพะ
เก่งจังเลยอ่านได้
ลงวา ราชะกุ
สาธุสาธุวันนี้ข้าพเจ้านางเต็มใจดี
มา ลอโอมาโล โลม
มาขอพึ่งใบบุญบารมีเด้อ
วะ
ขอให้พระ ธรรมจงคุ้มครองข้าพเจ้าจงสุขใจในความ
ราชะ กะมาลี ลีวาราชา
ความสาธุ
โว วะ ลา ชิ
ตรงจุดนี้เลย
ลีวา พะ
อ่านเก่งจังเลย
หก โทวา
เดี๋ยวเดินไปดู
สาธุ
เรื่อยๆจ้ะ อืม
นี่น้อยเราไปเดินไปดูกระรอกกัน
เออไปเรื่อยๆนั่นแหละกระรอกก็อยู่แถวนี้แหละ
ทีแรกยูนิคว่ากระต่าย
อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจ้ะ พระพุทธรูป ไหน
กระรอกสองตัว
อืม
กระรอกสองตัว อันนี้ก็สองตัวเหมือนกันนกยูง
เหรอ อืม
ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย
อย่าไปไล่เขาสิ อยู่ที่โน่นเยอะกว่านก ไหนกระรอก
นี่ไงกระรอก ไก่
หืม
ไก่โอไก่ยัดใส่
กระรอกอยู่ในกรงเหรอโอ้กระรอกเยอะแยะเลย
กระรอกเยอะ
เออ
ใช่ไหม ไก่ไก่ไก่ยัดใส่ มันเหาะอุ้ยมัน
วัดภูข้าว เป็นเงียบๆจ้ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างนะคะ ทุกที่ทุกจุดสามารถสักการะได้ นี่ อันนี้ก็จะ คติ สอน คติสอน ใจ สุขอื่นใดเหนือความ สงบ ไม่มี สานคนมา พระไสยญาติ
ความฮิต
ความอิจฉามิใช่หา กันง่ายๆต้องมีดี จึงจะได้ความอิจฉา สร้างคุณงามความดี บารมีมา จนเกินหน้าใครๆจึงได้ความอิจฉา
โลกจะ ลุกไฟถ้าใจขาดคุณกรรม
คุณ
นิรนาม
คติเตือนใจจ้ะ
คมิ เมตแท้
อืมแล้ว อ้าว
ก็เราอวยรวย
มุมนี้ก็จะ
ย่าน้อยปวดฉี่อยากไปเข้าห้องน้ำปวดฉี่อยากไปเข้าห้องน้ำ
อมิตังธนาโถ <laughs>
เราต้องเดินไปข้างล่างกว้าง
ไหน
ไปแล้ว อุ้ยกวางไม่ไปตกใจ
เดี๋ยวเราเดินไปดูไปข้างล่าง
เราหนูเห็นกวางด้วย
ไหน
เมื่อกี้อยู่ตรง
เออเดี๋ยวค่อยไปดู
ไม่ใช่มันจะไปก่อนไหม มันจะไปก่อนไหม
ไม่ไปหรอก เดินไปดูข้างล่างจ้ะ นี่
เราเคยมาอยู่
พระไสยญาติ เดินระวังนะอีหนู
นี่ตรงนี้